มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
ที่ฟ้ารับส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนถึงความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ซึ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานนั้น
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ไหว
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ดับีสิ้นไปไม่มั่นคง
วันนี้เรามีธรรมะ
เจ้าชายสุขหลง
เรามาพบพระศึกษาชีว
ทิ้งธรรมจึงมาเข้าป่าดง
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
บำเพ็ญทุก
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
จนหิว
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แล้ว
ธรรมจารีสุขังเสติ
ใช่หนทาง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน มี สุภาษิตบทหนึ่งที่ท่านได้กล่าวไว้บอกว่า ความดีมีได้ทุกโอกาส ความประมาท ทำให้เราพลาดจากความดี ความดีก็คือบุญกุศล บุญ บุญด้วยกุศลด้วย นะถ้าคนเราไม่ประมาทเราก็จะมีโอกาส ทำบุญทำกุศลอยู่เรื่อยๆเพราะว่าการทำบุญทำกุศลก็ดีทำบาปก็ดีนี่ มันทำได้สามทางทางกาย ทางวาจาทางใจ ถ้าเรามีสติ มีปัญญาดีแค่เรานึกอยากจะช่วยคนนั้นอยากจะช่วยคนนี้ แผ่เมตตาให้คนนั้นคนนี้เราก็ได้บุญแล้ว หรือการ ทางวาจาก็พูดการพูดกับคนข้างๆพูดด้วยจิตเมตตาพูดคำสุภาพอ่อนโยนไม่พูดโกหกหลอกลวงเขา อย่างนี้ก็ เป็นบุญแล้วเป็นบุญปากนะ ทางกายก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะหยิบข้าวหยิบของให้ นะ หยิบข้าวหยิบของให้เขาด้วยจิตเมตตาไม่เสือกใสไล่ส่งไม่โยนให้ ให้ด้วยน้ำใสใจจริงนะให้ด้วยน้ำจิตน้ำใจดีงาม อย่างนี้เราก็ได้บุญแล้วนะ เรียกว่า ผู้มีปัญญาเนี่ยย่อมได้บุญอยู่ทุกขณะจิตเลยทีเดียว หลวงตาจะ เล่าเรื่องหญิงชาวบ้าน ชาวนาท่านหนึ่ง นะที่ท่านมีโอกาสได้ทำบุญ และก็ จิตใจของท่านเนี่ยเลื่อมใสมากพอ ถึงเวลาท่านสิ้นชีวิตเนี่ย นะในขณะที่จิตใจเลื่อมใสนี่ ดวงจิตของท่านหลุดลอยออกจากร่างเนี่ยก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดีงาม นะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ มีพระเถระรูปหนึ่งนะซึ่งเป็นพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีนามว่าพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะนี่เข้าฌานสมาบัติ เป็นเวลา7 วัน พอออกจากฌานสมาบัติแล้วก็ตรวจดูว่าเราจะไปโปรดใครดีใครน้อจะมีศรัทธา รับบุญจากเราบ้างเนี่ยใครจะมีศรัทธาใครจะมีศรัทธาถวายอาหารบิณฑบาตกับเราบ้าง7 วันแล้วยังไม่ได้ฉันภัตตาหารอะไรเลย ท่านก็ มองไปเนี่ยมองไปเอาญาณของท่าน ญาณ ดวงญาณของท่านนี่ กำหนดจิตไปโอ้มี หญิงสาวชาวบ้าน อยู่ด้านหน้าอยู่ในหมู่บ้านข้างหน้านี้ จะมีศรัทธา ทำบุญกับเราตื่นเช้าท่านก็ห่มจีวรไปเลยอุ้มบาตรไป เดินไปหญิงสาวชาวบ้านคนนั้นจะไปนา จะไปดูแลนาข้าวสาลีก็เอาข้าวตอก เอาข้าวตอกใส่ขันเต็มเลยจะไปกินจะไปทานที่นา เดินมาก็มองไปเห็นพระมหากัสสปะกำลังเดินมาโอ้ดีใจนะดีใจ วันนี้เราจะได้ทำบุญเราจะได้ทำบุญเพราะว่าปกติโอกาสที่จะได้ทำบุญน่ะไม่ได้ง่ายๆเลยบางที เรามีข้าวมีของแต่อยากจะทำบุญก็ไม่มีผู้ที่จะมารับ นะบางทีเราอยากจะทำบุญ ก็ไม่มีข้าวมีของที่จะทำบุญเลยอยากจะทำทานนะ วันนี้ เนี่ยเรา จิตใจเราก็มีศรัทธาด้วยข้าวของเราก็มีด้วย เราก็เรียกว่าพร้อมแล้ว กายวาจาใจข้าวของของเราพร้อมมีศรัทธาพร้อม เราอยากจะทำบุญนะเดินไปก็นิมนต์เจ้าข้านิมนต์เจ้าข้านิมนต์พระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะท่านก็หยุดยืนแล้วก็ เปิดบาตรนางก็เทข้าว สาลีนะเทข้าวสาลีลงไปใน บาตรของพระมหากัสสปะพระกัสสปะ ได้พอสมควรแล้วท่านก็ปิดบาตร ปิดบาตรปุ๊บนางก็บอกว่า ท่านอย่ารับเอาเพียงครึ่งเดียวเลยขอให้ดิฉันได้บุญในชาติหน้าด้วย อย่าให้เฉพาะชาตินี้เท่านั้นเลยนะ พระมหากัสสปะท่านก็เปิดบาตรอีกนางก็เทใส่จนหมด นะพระกัสสปะก็ให้พร อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชชันตุ นะขอความปรารถนาที่ท่านปรารถนาแล้ว ความตั้งใจที่ท่านตั้งใจไว้แล้ว จงสำเร็จโดยฉับพลันด้วยเถิดนะ ให้พรสั้นๆแค่นี้ นางก็รับอนุโมทนาสาธุขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมที่ท่านได้ปฏิบัติมาแล้วด้วยเถิดนะนางก็อนุโมทนาสาธุ พระมหากัสสปะก็เดินไปนางก็มองด้วยจิตเลื่อมใสนะมองจนลับตาไปเลย ดีใจเนี่ยได้ทำบุญคนเราได้ทำบุญด้วยความศรัทธาเนี่ยจิตใจมันเลื่อมใส เดินไปร้องเพลงไปนะ มีความสุขมากวันนี้ได้ทำบุญ เดินไปไม่ระมัดระวังไปเหยียบคองูเห่าเข้า คองูเห่างูเห่าก็เลยฉกกัดพิษวิ่งเข้าสู่หัวใจ สิ้นชีวิตลงที่ คันนานั่นเองนะแต่ด้วยจิตที่ศรัทธาเลื่อมใส จิตด้วยศรัทธาเลื่อมใสอย่างแน่วแน่นะจิตผ่องใสนะดวงจิตก็ลอยละเลี้ยวปิวละล่องออกจากร่างของนาง ก็ไปจุติบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะมีปราสาทรองรับมีนางเทพอัปสร บริวารเป็นบริวาร ข้าว ขันที่นางใส่ข้าวสาลีก็เพียบพร้อมเลยเนี่ยมีสวยงามยิ่งกว่าของเก่าเสียอีกนะ เหมือนกับ ตื่นแล้วก็เหมือนกับหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมา นางมองไปดูสมบัติต่างๆโอ้เรามีบริวาร มีสมบัติพัสถานเต็มมีปราสาท รองรับปราสาทก็คือบ้านเรือนนี่แหละอ้าว บ้านเรือนแต่ว่าของเทวดาเขาเรียกว่าของเรียกว่าปราสาท ก็ดีใจเอ๊ะเราได้สมบัตินี้มาได้ยังไงได้ยังไงได้ยังไงนี่ นะก็นึกดูมองย้อนกลับไปย้อนกลับไปอ๋อเราเป็นหญิงสาวชาวบ้านเราทำบุญกับพระเถระ ชื่อว่าพระมหากัสสปะแล้วเราก็ถูกงูกัดตาย เราก็ตายแล้วเราก็มาเกิดที่นี่ได้สมบัติพระสถานโอ้ทำบุญนี่ ผลบุญเกิดขึ้นฉับพลันทันใด นางก็ดีใจเอาละ เราจะไม่ประมาทในผลบุญของเราเราจะต้องไปต่อไปเติม ผลบุญของเราให้เพิ่มมากขึ้นอีกนี่เห็นไหมคนฉลาดเนี่ย คนฉลาดพอทำบุญแล้วจะไม่หยุดเพียงแค่นี้ก็คิดว่าเราได้สมบัติ เราได้สมบัติที่เราได้นี่ด้วยอำนาจแห่งบุญของเราเราจะไม่หยุดเพียงแค่นี้เราจะทำบุญต่อไปอีกเราจะทำบุญต่อไปอีกนะ บางทีคนเรานี่ก็ประมาทในบุญเนาะ พอทำบุญทำกุศลชีวิตเจริญรุ่งเรือง มีอยู่มีกินมีใช้แล้วก็ลืมเรื่องบุญเรื่องกุศลแล้วทีนี้ลืมเรื่องบุญเรื่องทานเรื่องการรักษาศีลเรื่องการปฏิบัติธรรมมัวเมาเมาวัตถุนะเมาวัตถุเมาน้ำเมาเมาการเที่ยวการเล่นนะละเลยเกี่ยวกับการบำเพ็ญบุญไม่สนใจเลยนะยามเจริญรุ่งเรืองนี่ ยามเจริญรุ่งเรืองเพราะอานุภาพแห่งบุญกุศลบุญส่งทำให้ มีความเป็นอยู่ดีขึ้นก็ลืมบุญ ลืมนึกถึงบุญกุศลที่คอยส่งเสริมสนับสนุนเราลืมนึกถึง นะ แต่พอตกต่ำก็นึกถึงเนี่ยโอ้ยนึกถึงว่าบุญหมดนะนี่แหละเห็น ท่านถึงกล่าวว่าบุญมาวาสนา ตกนะก็เลยตกอับก็เลยนึกถึงบุญแหละทีนี้ นะพอบุญมาวาสนาช่วยบุญทำให้เราเจริญรุ่งเรืองมาก็ลืมมีความประมาทลืมนั่นแหละคือความประมาทมัวเมาแหละแต่นางเทพธิดาน้อยองค์นี้เนี่ยไม่ประมาท ก็คิดว่าจะหาโอกาสบำเพ็ญบุญอยู่เรื่อยๆ นางก็เลยมาอุปถากพระมหากัสสปะตอนกลางค่ำกลางคืนนี่ มากวาดบริเวณวัดให้พระมหากัสสปะแล้วใกล้ๆ ใกล้ๆบริเวณกุฏิของท่านพระมหากัสสปะนี่พระมหากัสสปะก็ได้ยินเสียงกวาด กวาดขยะกวาดหญ้ากวาดใบไม้ได้ยินเสียงตักน้ำใส่ตุ่มเอ๊ะใครมาตักน้ำใส่ตุ่ม นะ ใครมาตักน้ำใส่ตุ่มมองไปเนี่ยลอดหน้าต่างไปก็เห็นแสงสว่างแวววับ เห็นโยมผู้หญิงท่านหนึ่งมา พระกัสสปะ ออกมาเลยว่าเธอเป็นใครนี่เธอเป็นใครอ๋อเป็นอุปถากหญิงอุปถากของท่านเป็นอุบาสิกาที่คอยอุปถาก เอ้าเราไม่เคยมีอุบาสิกามาอุปถากนะเธอเป็นใครเหรอนางก็พูดให้ฟัง บอกว่า เป็นหญิงสาวชาวบ้านทำบุญกับท่านแล้วก็ ตายไปไปเกิดนางเทพธิดาและอยากจะทำบุญอยากจะต่อเติมบุญอีกพระมหากัสสปะบอกว่าไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเธอเป็นอุบาสิกาจะมาปฏิบัติพระในเวลากลางค่ำกลางคืนอย่างนี้ไม่ได้ จะทำให้เกิดความมัวหมองเกิดขึ้นในพระศาสนา พระคุณเจ้าให้ดิฉันได้ต่อเติมบุญของดิฉันให้เพิ่มไปอีกด้วยเถิดไม่ได้ ช่วยด้วยเถิดพระคุณเจ้าไม่ได้เธอจะไปหรือไม่ไปเนี่ยพระมหากัสสปะก็ไล่ไปตวาดไป เพราะพระมหากัสสปะท่านเคร่งครัดในพระวินัย นางเทพธิดานั้นก็ร้องไห้ด้วยความเสียดายเห็นไหมพลาดโอกาส เนี่ยเห็นไหมว่า ความเคร่งครัดของพระมหากัสสปะเนี่ยพระ พระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านเคร่งครัดในพระวินัย ท่านเกรงจะถูกเพื่อนสัพพรหมจารีตำหนิติเตียนว่าให้อุบาสิกามาปฏิบัติในเวลากลางค่ำกลางคืนมาตักน้ำมากวาดขยะมาเทกระโถนนี่ไม่ได้ไม่ได้ กลัวจะเสื่อมเสียกลัวจะเศร้าหมอง เนี่ยท่านก็ทำหน้าที่พระสงฆ์ที่ดีปกป้องคุ้มครองไม่ให้เกิดความเศร้าหมองขึ้นส่วนนางอุบาสิกาเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะ อยากจะต่อเติมเพิ่มบุญกุศลเห็นความสำคัญของการบำเพ็ญบุญกุศลเห็นความสำคัญของการบำเพ็ญคุณงามความดีนี่คนเราก็ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่นะแต่ก็ไม่ให้เสียหายในหน้าที่ของตนนะพระมหากัสสปะก็ไม่ให้ เสียหายหน้าที่ของตนที่จะปกป้องคุ้มครองพระธรรมวินัย ส่วนนางอุบาสิกาก็ปกป้องคุ้มครองที่ตัวเองจะได้บำเพ็ญบุญ เราก็มาพิจารณาดูว่าเห็นไหมคนเรานี่ไม่ประมาทในบุญก็อยากจะเพิ่มเติมต่อบุญเรื่อยๆต่อคุณงามความดีของตัวเองให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแม้จะทุกข์จะยากจะลำบากขนาดไหนหรือว่าจะร่ำจะรวยจะเจริญรุ่งเรืองก็ไม่ทิ้งบุญกุศลก็ต่อเติมเรื่อยๆ นี่คือบัณฑิตนะวิสัยของบัณฑิตก็จะไม่ประมาทในบุญกุศลก็จะต่อเติมเพิ่มบุญอยู่เรื่อยๆเพราะยึดถือพุทธภาษิตที่ว่าการสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีนำความสุขมาให้เรามีความสุขทุกวันนี้เพราะอาศัยบุญกุศลที่เราทำอยู่เรื่อยๆคุณงามความดีที่เราทำอยู่โดยลำดับ เราจึงมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้เราจะไม่ปล่อยวันเวลาให้เปล่าประโยชน์เราจะเพิ่มเติมบุญกุศลบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาอยู่เรื่อยๆ เนี่ยนี่คือคนที่ไม่ประมาทเป็นบัณฑิต ส่วนคนพาลก็จะมองไม่เห็นหรอกมองไม่เห็นบุญกุศลมองไม่เห็น สิ่งที่ตัวเองควรจะกระทำว่าเป็นอย่างไร ตอนแรกอาจจะเห็นความสำคัญแต่พอได้ดิบได้ดีแล้วก็ลืมนะลืมตนลืมตัวเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายชีวิตของคนเรานี่จะดีมีค่าก็อาศัยบุญกุศลคุณงามความดีนี่แหละบุญกุศลส่งเสริมเราเราทำอยู่เรื่อยๆ ก็จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับเป็นลำดับไป นะแต่ชีวิตของเราที่มันตกต่ำตกต่ำก็เพราะว่าบุญกุศลมันหมดนั่นเองเพราะฉะนั้นให้พวกเราเห็นความสำคัญของคุณงามความดี อย่าไปเห็นความสำคัญของบาปของความชั่ว เราต้องมองว่าบาปให้ผลเป็นความทุกข์ส่วนบุญให้ผลเป็นความสุขเราก็เลือกเอา ถ้าเราเลือกเอาบาปแสดงว่าเราเป็นคนพาล ถ้าเราเลือกเอาบุญความดีเราก็เป็นบัณฑิตเราก็เลือกเอา นะเราก็เลือกเอาให้ระลึกไว้ตลอดว่า ความประมาทของเราเนี่ยทำให้เราพลาดจากความดีทำให้เราพลาดจากบุญกุศลแต่ถ้าเราไม่ประมาทเราก็ได้สั่งสมบุญกุศลอยู่เรื่อยๆชีวิตเราก็จะมีความสุขมีความสงบมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปโดยลำดับ ธรรมะสวัสดีเจริญพร